สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวง1นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับประจำวันที่ 28 พฤษภาคมถึง 3 มิถุนายน เรามาดูกันว่าชาววันอังคารกับชาววันพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ TikTok Dr. Thames Tarot Card ครับเรามาดูกันว่าชาววันอังคารกับชาวพุธกลางวันมีเกณฑ์จะได้โชคลาภเงินทองไหมเมื่อกี้ชาววันจันทร์เปิดมาไปดูเลยนะครับอ่ะดูซิชาววันอังคารตั้งจิตไปพร้อมกันนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหนักใจกังวลใจนะครับสำหรับชาววันอังคารคิดไม่ตกยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มให้ระวังเรื่องโรคเกี่ยวกับระบบน้ำอยู่ในร่างกายนะไม่ว่าประจำเดือนมาไม่ปกติระบบความดันเลือดหรือน้ำดีน้ำเหลืองหรือกรดไหลย้อนก็เกิดขึ้นได้นะครับเราก็ มีเขาเรียกว่าอะไรทำอะไรบางอย่างรู้สึกฝืนในความรู้สึกแต่ก็ต้องทำไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำให้ระวังการมีปากเสียงและการทะเลาะวิวาทนะครับรวมทั้งการแข่งขันช่วงชิงอะไรบางอย่างอุปสรรคแอบเยอะจังเลยสำหรับชาววันอังคารสัปดาห์นี้ทำอะไรก็เหนื่อยเหลือเกินแต่จะมีผู้ชายคนนี้อาจจะวางแผนเก่งอาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณนะหรือตัวคุณเองนี่แหละที่จะเป็นคนที่วางแผนบริหารจัดการในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นและไพ่มันยังบอกว่าการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จแสดงว่าปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ชาววันอังคารไม่ต้องกังวลใจนะครับแล้วก็รวมทั้งการรื่นเริงสังสรรค์รวมทั้งการขอแต่งงานก็เกิดขึ้นได้นะสำหรับชาววันอังคาร ดูซิชาวพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้างสัปดาห์นี้ ชาววันอังคารช่วงนี้ ชาววันพุธกลางวันชาวพุธกลางวันปัญหาคุณอาจจะรอบด้านนะครับช่วงนี้ปัญหาเกิดจากคนอื่นทำให้คุณต้องคิดต้องแก้คุณเป็นคนคาดหวังสูงสิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดแต่ถามว่าได้ไหมได้นะครับตั้งไว้5ข้อได้3ข้อตั้งไว้100 ล้านได้60 ล้านแต่มีโครงการที่ทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่และมีไพ่ผู้ชายคนนี้อาจจะหมายถึงแฟนคุณหรือคนรู้จักคุณหรือคนที่จีบคุณเป็นคนมีเจ้าของแล้วหรือเป็นพ่อม่ายนะครับจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่แก้ไขปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับคำว่าครอบครัวการสร้างครอบครัวและการโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงาน 99.99% ทุกอย่างเป็นไปตามบัญชาสวรรค์นะครับมีการโยกย้ายแน่